สวัสดีครับอยู่ผมนะครับ เดฟติ้ง เรียก ธรรมดากำพล วันนี้เพื่อนผมจะดูนะครับ ชื่อเพเวส กับน้องครับ น้องของเขานะ ผมจะพาพวัตไป ดู เครื่องบินที่เตรียมพร้อม โอ้ยเสียงมายังหล่อครับ <laughs> ไปดูกันเลยครับ คนจนมีความสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทั้งสิ้น เด็กดีต้องมีคน นี่ฮะกีตาร์ฮะเดี๋ยวผมบอกเพื่อนไป ยากะลี แต่งตัวอย่างนี้มันไม่ดีเอาฟาดอะไร แต่งตัวอย่าง เอาหนี โมโหแล้วเว้ย สองสองนี่ เมื่อกี้ยิงไม่โดน อาจจะได้แล้ว ผมไปหลายครั้งจำทางได้ ทางนี้ครับ ตรงไปครับ ชื่อมี ทักทายได้เร็วมาก จริงๆผมจำได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาร์กเอาไว้ เพื่อมีคนโหลดนะครับ จะได้ดูครับจุดหมายมันอยู่ที่ไหน จุดหมายปลายทาง ที่ฝันไว้ ยืมรถหน่อย ไม่มี เงียบ
ไม่มีตังค์ไม่ได้ยอมไม่มีเงินไม่ได้
เงียบ คนจนมันก็อย่างนี้แหละ ขอรถชาวบ้านได้ตลอด
ตัวนี่ไงตัด ตัวเกี้ยด้วยเหรอ นี่น็อกไปสองรอบแล้วนะมึงจะได้1,000นะไอ้สัตว์
โอ้ย ผมรู้วิธีครับ
รอบเดียวที่นี่น็อกสองรอบแชร์
ว่าจะเอารถไวๆยังไง
รอบไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย ทรมานซะเหลือเกิน มาเลยสิ จะพาท่านผู้ชมนะ ไปขึ้นเครื่องบินเทเบิล ที่แจ่มแจ่ม ก็ไปครับรถแรงครับ ไม่ใช่ครับรถด้านนอกครับ โอ้ สไลด์โค้งครับ เออเออเค เออเค จนโอ้ย เฮ้อฮ่าเค ฮ่า อย่าพามาเอารถเท่ๆ ไม่มี ความจริงมันต้องมีรถแข่งเลยไม่ใช่เหรอ ไปแม่ อยากจะพาไปเอาเครื่องบินเทอร์โบ ขับไปจะใจโอ้โห เห็นไหม อุ้ยแรงแรงแรง นะ ทางนี้ครับ มาตรงนี้ครับ นะฮะ นี่ครับ เข้าไปตรงนี้เลยครับจำเอาไว้นะครับ จำเอาไว้นะครับจำเอาไว้นะครับ พูดซ้ำหน่อย เข้ามานะครับ ถังขยะ นี่ครับกรุณามาทางนี้ครับ จะมีเครื่องบินให้ครับ นี่นะพวัต ที่มันลอยน้ำได้ นี่เครื่องบินเช็คแบบ นี่เฮลิคอปเตอร์ โอ้โห บังคับลำบาก ขี่ยานพาหนะ ฉันจะขึ้นยานอวกาศ โอ้เฮ้ ปิดเดะจะคุยแข่ง โอเค โอเค เครื่องบินเทอร์โบนี่ ผมบอกนะครับ แรงโคตรเลยครับ คันนี้ครับ คนรวย ยังไงเจอแล้ว สีเหลือง ลงลงลง โอ้ย ลงนะ อ๋อไม่ต้องสนนะ ไม่ต้องบินเทอร์โบกัน ว้าว วู้ อ๋อ ว่าจุดหมายก็เลยเซียน วู้ ลงแวะไปเที่ยวด้านล่างกัน เอ้ยอย่าความอย่าความ หยุดก่อน ถังก็ได้นะครับ แต่ห้ามลงไปตอนพร้อมถังนะครับ เครื่องบินระเบิดไม่รู้ด้วย อ้าว ดับเครื่องแล้วขับอย่างเงี้ยครับ อู้รถพัง ไม่ใช่รถสิเครื่องบิน ติดเลยครับ
เขามาคุยเรื่องอดีตเขาก็ฟังกันใหญ่เลย
เดี๋ยวมันติดอะไร ติดอะไร หมดแถวนี้มีไหม ไม่มีมีรถคนจน ทำไงดี ต้องการรถพีชีพ เอ้ยรถกันนั้น บทหาค่อยเลย คืนแน่ นี่ ครับ วิธีนะครับ ล้ออาจจะจม แต่ผมนี่ไม่เคยจม เอ้ยบิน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  บินบินบิน ดับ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  โอ้ย เอ้ย เอาที่ถอยหายไปไหน ยืมรถหน่อยดิ เฮ้ย เจอรถแข่ง เป็นตามใจ เดี๋ยวไปเอาคันใหม่แบบ นี่ใกล้ๆครับ อุ้ยชนชนชน เชือกเล็กนิดเดียว ชนไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว ผมไม่เคยมาทางนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ชนมั่วซั่ว จน ยังไงก็อย่าเพิ่งปิดช่องนะครับ ไอ้ เอ๊ะ เลี้ยวอะไรมันจะลำบาก เอาติดเชือกนี่ ออกมาซะแม่งเลย โบราณชิป ไปแม่งให้ไป ไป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 โอ้โหสาปดคลิป ตอนทะเลทะเล เฮ้ๆ ยังไงก็ได้คุณตำรวจ ขอยืมรถหน่อย
เดี๋ยวก็บอกน้ำท่วมบอกก็ให้
ขอแล้วนะ ผมจน อย่าวีวอสิครับ <laughs> โอ้เสียงเนี้ย เพลงนี้ เพลงนี้น่าซาบซึ้งมันนะ เดี๋ยวมาถูกปะนะ ไม่เคยมาลืมทิศทาง ลืมทิศทาง ว่าแล้ว ทางนี้ต้องมาอย่างนี้ เริ่มคุ้นๆเลย อ๋อ ตรงไป ครับ โอ้โหแรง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  นี่ไม่ได้ดูแผนที่เลยนะ ตรงไปเรื่อยๆโอ๊ย ชนอะไรวะ ให้เป็นมอไซค์นะครับ ถ้าขับเบียดตรงเนี้ยมันจะเด้งครับ ซึ่งผมหาแล้ว แม่งไม่มีนะ เฮ้ยเครียด จน เครียด กินเหล้า ไม่กินนะ ผมไม่กิน คนดีไม่กินเหล้านะ คนเลวนี่ตามใจ เดี๋ยว ขอลำเดิมดิ เดี๋ยวผมลองให้มันอ๋อขึ้นรถสิ เดี๋ยวผมลองจะให้ มันไปนั่นครับ เอา จะลองให้มันบินขึ้นไปเองนะครับ ลอย พ้นไหมพ้นไหมพ้นไหม จะพ้นไหม พ้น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  เยี่ย ปานกลางครับมา อย่าเพิ่งตก อ้าว เดี๋ยวก็ลงช้าช้า ช้าช้า บิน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  อุ้ยลอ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 ย เอ้ยเกมนี้มันลำบากจริงๆว้าว เฮ้ย ไม่ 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 ไม่ฟิว โอ๊ย เงี้ยว ดีลังกาดีลังกา ว้าว ท่าทีบครับ มันยังทีบ เอ้ยเฮ้ย เงี้ยว ขึ้นขึ้นขึ้น ลงบรรเทา ความแรง อ่ะไม่เป็นไรสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ